เอาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดสมาชิกของในตัวกลุ่มใน Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมได้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยก่อนอื่นเลยก็ให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ hm.com กันเนาะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำการตามมาได้เลยแล้วพอได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวเว็บไซต์ที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้มากดลงชื่อก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวเว็บไซต์อาจจะไม่มีสมาชิกที่ในตัวเว็บไซต์ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้ที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกไปกดได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตรงนั้นที่นี่เขาจะเป็นหน้าต่างที่ว่าเป็นแบบนี้ให้กับเราที่สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการสมัครสมาชิกกันไปได้ และแต่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้ก็ยังสามารถที่จะกดสมัครสมาชิกผ่านชิปขึ้นที่บิวกันได้ด้วยก็ถ้าหากเราสะดวกช่องทางในการสมัครยังไงก็ลองเข้ามาสมัครกันได้หรือหากใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานกันไปได้เลย อ่ะและก่อนอื่นเลยก็เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ hm.com กันเนาะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นอย่างนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่และบริการ ให้กับเราได้สามารถที่จะมาใช้งานแล้วก็เข้ามาทำการตามมาได้ แต่เดี๋ยวหน้าต่างตรงส่วนด้านนี้ก็ยังสามารถที่จะมีช่องก็จะมียอดเงินในตรงด้านนี้ให้เราได้สามารถได้เช็คดูกันเอาไว้ได้เพื่อให้ได้เป็นยอดเงิน ที่จะไม่ใช่งานทำการในส่วนต่างๆตรงหน้าที่นี้เนาะหรือว่าถ้ามีใครที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกพอได้เข้ามาเห็นกันแล้วว่ายอดเงินตรงนั้นนี้ อาจจะไม่มีแล้วพอเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกหรือว่าใครที่เคยเข้ามาใช้งานแต่ยอดเงินก็อาจจะหมดกันไป ก่อนที่จะมาเริ่มใช้งานอะไรต่างๆในส่วนตรงด้านนี้เนาะก็ถ้าหากว่าไม่มียอดเงิน ก็ลองกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้กันไปก่อนได้เนาะที่หน้าต่างการเติมเงิน อ่ะพอเราได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการเติมเงินที่ตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างเข้ามาแบบนี้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพิ่มมาเติมเงินกันได้และแถมหน้าต่างตรงส่วนด้านนี้ ก็ยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยหากได้กดเข้าไปที่คำว่าช่องทาง อ่ะพอได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการเติมเงินที่ตรงด้านนี้เขาที่มีช่องทางเราได้เลือกการเติมเงินกันอยู่3ช่องทางก็ถ้าหากเรารู้จักมาสะดวกช่องทางในการเติมเงินอะไรยังไง3ช่องทางนี้ ก็ลองเลือกกันไปแล้วก็ทำการเติมเงินไปได้แบบง่ายๆกันได้เลย หรือถ้าหากมีใครที่เติมเงินไปแล้วและมียอดเงินกันอยู่แล้วที่ในตัวเว็บไซต์ก็ยังให้ได้สามารถที่ได้กดย้อนกลับมากันได้ที่ส่วนหน้าต่างในส่วนตัวเว็บไซต์ อ่ะและพอเราได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วที่หน้าต่างในเว็บไซต์เราทีนี้เราจะมาเลือกที่หมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการทำการเพิ่มกันไปได้เลย ก่อนอื่นเลยให้กดไปที่หมวดหมู่ที่ต้องการนั่นก็คือการเพิ่มยอดสมาชิกในกลุ่ม Facebook ก็ต้องกดเข้าไป แล้วพอเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่คราวนี้ก็จะมาเลือกกันต่อที่บริการ บริการได้ขึ้นมาแบบนี้เราจะขอเลือกบริการแบบแรกนี้กันเลยก็แล้วกัน อ่ะแล้วพอเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่แล้วก็ทำบริการทีนี้ให้กดย้อนกลับมาที่ตัวกลุ่ม Facebook ก็เป็นการครอบทิ้ง แล้วก็ไปถึงกลุ่ม Facebook ขึ้นมาได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบทีนี้ก็ไม่แต่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป แล้วก็พอได้เสร็จทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้มากดสั่งซื้อที่ตรงด้านหน้านี้ไปได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไม่ได้แล้วแบบนี้ในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้และแถมในคำสั่งซื้อที่ตรงหน้านี้ยังสามารถที่จะเช็คดูยอดในนะประวัติการสั่งซื้อกันได้ด้วยหากว่าได้กดคลิกเข้าไปที่คำตรงหน้านี้ในประวัติการสั่งซื้อ อ่ะแค่ได้กดคลิกเข้ามากันแล้วเขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเช็คหรือเข้ามาดูในส่วนออเดอร์ได้ทำการกันไว้ กันได้แบบนี้กันเลยด้วยเนาะเผื่อว่าสั่งซื้อกันไปอยากจะเข้ามาเช็คดูนะว่าออเดอร์ที่ทำการสั่งซื้อกันไปจะมีปัญหาอะไรไงก็หรือเปล่าก็ลองเข้ามาเช็คดูกันได้หรือหากใครที่ได้เข้ามาเช็คดูกันแล้วในส่วนออเดอร์แล้วออเดอร์อาจจะมีปัญหาเกิดคำว่ายกเลิกหรือว่ามีปัญหาอะไรยังไงหรือไม่นั้นได้เข้าไปเช็คกันเลยแล้วภายในส่วนตัวเว็บไซต์อาจจะมีปัญหาได้เกิดข้อได้ยังไงเนาะท่านผู้ชมก็ลองเข้ามาที่ตรงหน้าต่างตรงส่วนนี้ไอ้ด้านนี้กันไปก่อนได้ที่คำว่าตั๋วหากว่ากำลังใช้งานกันอยู่เกิดมีปัญหาและเกิดข้องเพียงได้กดเข้ามากันที่ในส่วนตัวที่ตรงหน้านี้เขาจะมีหน้าต่างเข้ามาเปิดนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะพิมพ์หัวข้อและก็ข้อความ ที่อยู่ตรงส่วนหน้านี้เพื่อให้ทำการส่งตั๋วไปเพื่อให้แจ้งปัญหากับแอดมินกันได้แบบเป็นงานกันได้ด้วยเนาะหรือถ้าใครที่ได้เข้าไปใช้งานกันอยู่แล้วที่ในตัวเว็บไซต์อาจจะไม่ได้มีปัญหาและแต่เกิดข้อยังไงเลยเราได้เข้ามาใช้งานต่างๆกันแล้วในส่วนตัวเว็บไซต์อาจจะเข้ามาใช้งานทำตามปกติกันแล้วรู้สึกสนใจว่าอยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของตัวเองเขาได้เข้าไปใช้งานที่ในตัวเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดลองย้อนกลับมากันได้เนาะที่หน้าต่างของการตรงด้านนี้ที่เขามาแนะนำเพื่อน เพื่อทำการเข้าล็อกลิงก์ตรงด้านนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองและไปเพื่อนหรือคนรู้จักเนาะให้เขาได้เข้ามาที่ในส่วนตรงด้านนี้เพียงนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนๆที่คนรู้จักของตัวเองเขาได้เข้ามาใช้งานที่ในตัวเว็บไซต์กันได้แล้ว หรือว่าถ้ามีใครที่ได้เข้าไปใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรกันไปที่ในตัวเว็บไซต์อาจจะอยากดูยอดไปแล้วซะมากกว่ายอดจะขึ้นมาหรือยังว่าจะเป็นยังไงก็ลองกดย้อนกลับมาดูกันได้นะว่าในส่วนของตัวกลุ่ม Facebook ตอนนี้ยอดคนดูจะในยอดสมาชิกจะเพิ่มขึ้นมาหรือยัง อ่ะก็เหมือนตอนนี้ยอดคนดูแต่ยอดสมาชิกก็ยังไม่ขึ้นมาทันทีแบบนี้เราก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปเนาะเพราะในการสั่งซื้อไม่ว่าเราจะสั่งซื้อกันไปเท่าไหร่ค่ะจะขึ้นมาให้กับเราทีละนิดหรือว่าจะขึ้นมาตั้งแต่วันหนึ่งก่อนหรืออาจจะไม่ขึ้นกันเลยแบบนี้แล้วก็ค่อยรอเวลากำหนดที่เขาได้บอกกันไปนะแล้วพอนั้นเขาถึงว่าขึ้นมาทีเดียวให้กับเราอ่ะไม่ว่าจะขึ้นแบบไหนแล้วก็ต้องคอยดูแล้วเราเช็คไปก่อนนั่นเลยสักครู่มันเป็นใจร้อนอย่างแบบนี้ก็จะเราเหมือนกันเด็กเพื่อให้เราคลิปเป็นวิดีโอมันยาวเกินไปหรือให้มันไม่เสียเวลาท่านผู้ชม ก็จะตัดภาพไปให้ตอนนี้ยอดมันขึ้นเยอะแล้วเราก็กินเสร็จเลยก็แล้วกัน เอาแล้วเราก็กลับกันมาแบบเมื่อกี้ที่เราทำการซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดสมาชิกของในตัวกลุ่มเฟซบุ๊กของเราเขาได้ไปขึ้นมาเต็มเสร็จเป็นที่เราแบบนี้กันแล้วเนาะแต่ที่ขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้กันเลยด้วยก็ถ้าหากว่ามีใครที่ได้เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจแต่ยังไม่ทันได้เข้ามาทำตามก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์ที่ได้แปะเอาไว้ให้เพื่อได้สามารถที่จะมาใช้งานแล้วก็เข้ามาทำการตามกันได้ด้วยเนาะใครที่ได้เข้ามาใช้งานตามมาได้อยู่แล้วในตัวเว็บไซต์อาจจะรู้สึกว่ามีปัญหาขัดข้องอะไรไงก็ลองเข้ามาแก้ปัญหากับที่ส่วนในส่วนของตัวในตัวเว็บไซต์ได้แนะนำกันไปได้เลยเนาะแล้วสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีจะพูดมากแล้วด้วยก็ถ้าหากว่ามีการพูดผิดอะไรไปหรือพูดเร็วเกินไปยังไงในตลอดคลิปวิดีโอวันนี้ก็ต้องขอไว้ชมกันด้วยเนาะแต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนได้ดูกันเลยก็เข้าใจแต่สำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขอบคุณนะ